สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ มาดูไร่เขาเรียกว่า ไร่มะละกอนะครับ พันธุ์อะไรนั่นเนี่ยพันธุ์อะไร มะละกอนี่
แขกดำมั้ง
แขกดำนะครับ ตอนนี้ นี่แขกดำ โอ้ไร่หนึ่งปลูกกี่ต้นนะไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งปลูก260ต้น
260ต้น
จ้ะ
และทีนี้ ไอ้ต้นคู่นี่มันเกิดเองใช่ไหม
โอ้ป้าจงไว้เอง
ฮะ
มันเป็นกับเคยทั้งสองป้าก็เลยจงไว้ที่ได้เออมันอยู่ริมเลยจงไว้
ล่ะ อ๋อคุณป้าอะไรชื่ออะไรนะ
สนิทแสนชา
สนิทแสนคา
แสนชา
แสนคา
จ้ะ
อ๋อเบอร์โทรเรามีไหม
มี
เบอร์โทรอะไรอ่ะบอกมา
089 9912 4602
อ๋อที่ลุงดำบอกว่าให้เบอร์ไว้นี่ใครอยากปลูกมะละกอเหมือนป้าบ้างเนี่ยจะได้มาศึกษาหาความรู้ว่าปลูกยังไง
จ้ะจ้ะ
ออกลูกยังไง
จ้ะ
และนี่เราเพาะพันธุ์ก่อนใช่ไหม
ต้นเขาซื้อพันธุ์ซื้อเข้ามา
เพาะ ซื้อพันธุ์ก็มา
ซื้อเถ้าแก่พอขาย
ก็ซื้อมาแล้วเราก็เพาะเลยใช่ไหมอ๋อ
เขาเพาะมาแล้ว
นี่เพาะ
ป้ามาก็ได้ปลูกได้เลย
อ๋อเขาซื้อมาจากเดือนเพาะชำแล้วก็ปลูกเลยใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
กี่เดือนละกี่เดือนนะ
กี่เดือน3 เดือนเดือน 4ก็ได้เก็บ
อ๋อแต่ผลผลิตปลูก3-4 เดือน 4 เดือน
3 4 เดือนได้เก็บ
4 เดือนได้เก็บเลย อันนี้พันธุ์อะไรแขก
แขกดำ
แขกดำโลเท่าไหร่
ตอนนี้โลละอีว่ามันเก็บประดุดแล้วหันโล17 บาท
โล17 บาทบ่ขาดทุนละมั้งวะ
บ่ขาด
น่ะ
เออได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
เออ
เอามะละกอนี่สุกหรือเอากินผลดิบ
เอากินตำส้มตำส้ม แล้วก็ตำส้ม
ส้มตำมานะโอ้
เออส้มตำ
นี่เยอะเลยเนาะโอ้โหนี่
อันนี้ของลูกสาวลูกสาวมันทำเยอะของลูกสาวเท่านั้นแหละตอนนี้
โอ้
ที่นี่
ไร่หนึ่งกี่ต้นละ160ต้น
เออ160ต้น
และผลผลิตต่อต้นกินได้กี่โล
มันถ้ามันดกๆอ่ะรุน
ต้นเดียวต้นเดียวเราพูดว่าต้นเดียวทุกต้น
ข้อเดียวอ่ะต้นเดียวอ่ะยัง
ถึง
อยู่เนี่ย
เอออ่ะ
ไอ้เนี่ย ต้นหนึ่งเก็บรุนก้อนนี่ได้ตะเข่งสองเข่งอ่ะ
แบบว่าไม่ใช่ว่าเก็บจนหมดทั้งต้นน่ะได้กี่โล
ไม่ใช่เก็บแต่ลูกใหญ่
เก็บลูกใหญ่ๆ
เออลูกเล็กก็เก็บ
อ๋อลูกใหญ่ๆทีเดียวได้สองเข่งเลยเหรอ
เออสองเข่ง
ประมาณเข่งหนึ่งกิโลนะ
เข่งกัน40 กิโลอ่ะ
40 โลโอ้ก็ได้หลายก็
ก็ได้ดีอยู่แล้วล่ะลูกสาวอีรอบนี้ว่ายังไม่ได้ก็ตะเข่งไอ้ต้นก็ตะเข่งก็ได้
โอ้นั้นมันดูแลยากไหม
มันก็ดูแลกะมันก็จะเป็นงิกเป็นกันมีมั่ง
แต่สิ่งสำคัญคือน้ำเนาะ
เออคือน้ำ
ใช้น้ำหยดนี่น้ำหยดใช่ไหม
เออ น้ำหยดมั่งนี่ก็วางสปริงเกอร์มั่ง
สปริงเกอร์บางถ้าร้อนๆใส่สปริงเกอร์ใช่ไหม
พอ ถ้าว่าบ่มีเวลามาทำมันก็ปล่อยน้ำหยด
น้ำหยดถ้าเวลามาก็
ถ้าว่ามีเวลาก็
มาดู
ปั่นให้มันหากมันจะลอย
โอ้รากมันจะเลย
ฉีดยาดูดซึมก็บ่ได้ตอนเนี้ยเขาให้ฉีดยาแต่ขาอย่างเดียว
ฆ่าหญ้าอย่างเดียว
เออขายาอย่างเดียว
ดูดซึมก็ไม่ได้
บ่ได้เพราะว่าหากมันไปทั่วเดี๋ยวมันซึมถึงหากมัน
เดี๋ยวมันจะโดนนะ
มันจะโดน
และดูแลยากไหมมีการดูแล
ดูแลมันก็ฉีดยา15 วันฉีดทีหนึ่ง
5 วันฉีดทีหนึ่ง
เออใส่ปุ๋ยก็15 วันใส่ทุกหน
15วันทีหนึ่ง โอ้นี่ก็ทำมาหลายปีแล้วมั้งนี่
ไอ้ลูกสาวมันทำมา 3 ปี4 ปีเลยแต่
เรา
ป้าเพิ่งจะทำ
ลองทำบ้างใช่ไหม
เออลองทำมาอยากเห็นเขาได้เยอะก็อยากได้กับเขาก็เลยทำกับเขานะเออ
โอ้โหนี่เขาทำเยอะแยะของลูกสาวว่าอะไร
ที่คอ เขาแกเราเขาก็
เออ
เอาให้เดียว
ได้เดียวนะ
เออไม่ได้จ้างเขา
นู่นนะ โอ้โหนี่ก็
ทำเอง
ต้นงามจนมะละกอล้มเลยนะใหญ่อะ
เออลมล่ะลมมา
โอ้โหลมมาล้มยังออกดอก
นี่เขาเก็บไปเราได้เนี่ยยังมาเก็บมันจะดกกว่านี้อีก
โอ้นี่แขกดำเหมือนกันเหรอ
เก็บไปวัง แขกดำเหมือนกัน
แล้วส่งตลาดไหน ส่ง
สี่มุมเมืองก็แต่ตลาดไทยมั้งวะ
สี่มุมเมืองตลาดไทยมีเขามีสาขา
ตลาด มีเถ้าแก่มีเถ้าแก่
มีเท่าแก่ส่งใช่ไหม
เถ้าแก่ส่งเถ้าแก่เขามาเอาเองเขาส่งเอง
โอ้ที่นี่เราก็เพาะส่งเท่าแก่เท่าแก่ซื้อโลเท่าไหร่เพิ่งให้
เออ 17 บาทแพงละแพงขึ้นขึ้นนำขึ้นลงนำลง
เหรอแล้วเขาเท่าแก่ก็ไปขายเท่าไหร่ล่ะทีนี้
เออ เขาไปขายตัวนี้ห้องก็รู้เขาแล้วเขาให้เขาเท่าใดเขาก็เอาเออ
อ๋อ <laughs> ว่าแล้วเนาะ
เออ เออ
อันนี้กี่เดือนแล้วเด็
อันนี้ได้
นั่น
สองเดือน2
กี่เดือนแล้ว
เดือนฟ้าละสิเขาก็ 3 เดือนละเป็นมีลูกนั่นละบางต้นก็มีลูกกำลังซ้ำปูมือโปรตีนเนี่ย
2 เดือนกว่าเนาะ 2 เดือน เออ2 เดือนกว่าก็ลองดูนี่ โอ้สูงกว่าป้าอีกเนี่ยนะ
เออ
นี่สูงประมาณสัก160เนาะ
เออ
โอ้4 เดือนนี่ก็เดือนหน้าก็ได้เก็บเลยนะ
เออเดือนหน้าก็ได้เก็บแล้ว
ก็ลูกเริ่มมีแล้วเนาะ
มันก็มีมันบางต้นมันก็ไอ้ที่ว่าเขาขัดก้อนมันก็มีนะ
โอ้ โอ้นี่
เออถ้าบางต้นมูนี่ขัดที่หลัง
อันนี้ออกคัดยังไงคือคัดยังไง
นี่ คัดเอาตัวผู้ตัวเอากระเทยออกเอากระเทยไว้เอาตัวผู้ ว่าออก
เอาแบบว่า มันมีเกสรตัวผู้ตัวเมียนี่
เออมีตัว
แล้วดูยังไงตัวผู้ตัวเมียนี่เอามาสอนดิเอา
ตัวเมียมันขยะ
เมียใส่
ตัวเมียจะเป็นแบบนี้
อ่ะ
นี่มีเกสรวะ
เออตัวเมีย
เนี่ย เกสรถ้าตัวผู้มันจะมีลูกเลยมีลูกตุ้มขึ้นมาเลย
อ๋อตัวผู้มีลูกตุ่มมาเลย
เออตุ้มมาเลยนี่ตัวเมียเนี่ย
แล้วเดินงี้ดูยังไง
แก
ถ้าอย่างเงี้ย
กระดูงี้แล้วเนี่ยก็เด็ดกลับมาเด็ดที่ตอนเนี้ยมันคือเป็นเนี่ยมาเดินดู
นี่ตัวเมียหมดเลยเนี่ย
เออตัวเมียเบิดเนี่ย
แล้วตัวไหนตัวผู้ถ้าตัวผู้เราฟันทิ้งบ่
ตัวผู้อยู่นู่น ฟันข่อยกินฟันเนี่ย
ฟันต้นเลย
ฟันต้นแล้วก็เอาไม้มาปลูกแซมไว้
เอาใหม่ปลูกแต่เอาแต่ตัวเมีย
อืม เออเอาแต่ตัวเมีย
แต่ที่นี่เราดูตัวผู้ไหนดูตัวผู้ดูไม่มี
นู้นข่อยลิไว้สองต้นอยู่นู้น
ไหนตัวผู้ลองดูดิ
นู้นย่างไปทั้ง
เออนี่เขาเรียกบอกว่า
ข่อย
การหาความรู้นี่
ยังเดียว ต้นคันข่อย
โอ้ตัวนั้นล้มเลยนะครับนี่ ลุงดำมาปลูกไรนี่อยู่ที่ไหนนะนี่เขตอะไรนี่
ฮะ
นี่แถวตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลจังหวัด
อยู่แถวหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ไอ้
เขา
หมู่บ้าน
เห็นแล้วก็อยู่
เขาก็แบ่งหมู่บ้านเขาก็แบ่ง
หมู่บ้านเขาตะแบงอะปลูก โอ้ยปลูกเป็นร้อยร้อยไร่เลยนะเนอะตรงนู้นก็มีอีกเจ้าหนึ่งนี่ก็มีเจ้าหนึ่ง มะละกอปลูกเป็นล่ำเป็นสันที่อู่ทองเลย แล้วมันดูแลง่ายไหมมีโรคอะไรไหมโรคใบงงใบหงิกไหม โรคราน้ำค้างมีไหม มีแต่เราก็ต้องดูแลใช่ไหม โอ้นี่เดินตามไปจะไปดูตัวผู้ว่าที่เขาฟันทิ้ง พอฟันทิ้งเสร็จแล้วเขาจะเอาตัวเมียที่มาปลูกใหม่เขาจะเดินตรวจสอบว่าตัวไหนตัวผู้
เลาะต้นไป
อย่างนี้เขาเรียกว่า ถ้าศึกษาก็ต้องมาหาป้าเนี่ย นะครับ นี่ก็แขกดำโอ้โหเก็บรายได้แต่ละที
เนี่ยตัวผู้นี่ใช่ไหม
17 โลโล17 บาทเนาะ
เออตอนนี้รถ
โอ้กี่ลูกหนักเนาะเนี่ย
เข่งนึงก็
ไหน ไหนตัวผู้ฟันตายเนี่ยอย่างนี้นะ
30 เออเออเออนี่ฟันออกนี่
ฟันหักเนี่ย โอ้
ตัวผู้นี่
ตัวผู้ดอกมันจะเป็นงี้นี่
ตัวผู้จะเป็นแบบ
โอ้ดอกเป็นอย่างงี้นี่กลมๆในดอกมา
เนี่ยต้น
นี่มันออกดอกอย่างนี้เลยเนี่ย
ออกดอกเหมือนกันแต่ว่าพอออกลูกมามันจะกลมเห็นปะ
อ๋อ
มันลูกกลมพอได้เราเอาไว้จะไปเอาไม้มาแซมไว้เนี่ย
นี่ตัวนี้บอดี
บอดีมันถูก
ตัวผู้มันเป็น
ตัวผู้มันถูก
นี่ตัวผู้เนี่ย
ลูกกลมมันถูก
รอ นี่ตัวผู้ดูยังไงมันตัวผู้เดี๋ยวดู
แกก็ดูแบบนั้นน่ะดูที่ว่าแกให้ดูเนี่ย
เอามาไม่แกะยังใส่ลองดูดินี่แกะอย่างนี้นี่ ลองแกะดูดิ แล้วไม่แกะก็ดูเอาบออกแต่
นี่ก็ดูออกแล้วเห็นว่าตัวผู้จงไว้เนี่
โอ้
ยจงพิษเนี่ย
ตัวผู้เนี่ย
ก็ตัดพิษเนี่ยเห็นบ่นี่ตัวผู้
โอ้ตัวผู้มันจะมีเดือยนี่
มันสิมีออกลูกเลยน้อยๆมันก็มีเลย
ตัวผู้แก่มาจะมีอย่างงี้ โอ้เอาลองแกะยังไม่ต้องแกะขาดดิ วางก่อน
นี่ก็ขาดอีกคือกัน
นี่ เอานี่ โอ้มีตัวผู้มีตัวนี่
ผู้
แล้ว
ถ้า
ทำไมเราต้องเลี้ยงไว้สองลูก ไว้เอารุ่นก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวจะฟันทิ้งเดี๋ยวไปหาต้นนี่ก่อนเดี๋ยวมาฟันทิ้ง
หาต้นยังใส่อ่ะ
หาต้นมาปลูกแซมไว้
อ๋อ
ฟันทิ้งเลยบ่เอาไว้มันถูก
แล้ว
เอาแต่
ตัวผู้นี่ตัวผู้อันนี้นี่แกะดูได้เปล่านี่
ได้แกได้
แกะนี่
สิฟันทิ้งอยู่
แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นก่อน
แกะตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้ได้นี่
เออ
นี่ตัวผู้มันจะมีลูกอย่างนี้เลย
น่ะ มันจะมีลูกมาเลย
ตัวเมียมันมีนี่ตัวผู้นี่
น่ะมันจะมีลูกมาเลยตัว้ผู้
โอ ลูกกลางนี่แล้วลูกใหญ่มันเลอะเทอะเลย
ลูกใหญ่อ่ะ
เนี่ยพอนั้นเขาจะฟันทิ้งมันให้ดอกให้ผลผลิตไม่ดีเนี่ย
มันได้ผลผลิตพอดีมันราคามันถูก
ราคามันถูกแต่แล้วก็มันก็ต้องเสียที่แต่
บ่เสียเขาก็เอาไม้มาปลูก
มาใหม่ปลูกแทนนั่นเนาะ
ไม้ปลูกแทน
โอ้ปลูกแทนนี่ก็
มีอยู่สองต้นเนี่ย
ตัดต้นที แล้วตัวนั้นตัวเมียเหมือนเขาจะเช็คดู
สองต้น กันเนี่ย
ถ้าคนไหนเก่งๆแล้วก็ดูดอกดูเลยใช่ไหม
ลูกสาวมันบอกกับแม่
โอ้
มันฉีดยาให้
โอ้นี่ นี่ตัวผู้นี่
แม่
นี่
ไอ้มีต้นตะปูต้นละสองต้นนี่นะที่ข่อยบ่ได้ออกมา 4-5 วันแล้ว
ตัวผู้ โอ้ คนเก่งก็จะดูแป๊บเดียวนี่มี
ที่ เขาง้องเขาก็รู้แล้ว
นี่มองดูแล้วแต่
มองเขาก็จะรู้แล้วลูกสาวอ่ะ
มีสำคัญเลยเนี่ยเอาดอกตัวเมียมาจากดอกนึงเลยบ่ล่ะ นี่ดอกตัวผู้มา โอ้ตายตาย นี่ตัวผู้เป็นยังไงลองตัวเมียที่มันบ่นั่นลองดูดิ โอ้เอามาเทียบกันนี่เด้อตัวผู้ เขาว่าตัวผู้นี่มันให้ดอกบ่ดก ให้ตัวเมีย
มันดกแต่มันถูก
มันถูกยังใส่
ราคามันอ่ะราคามันถูก
เขาต้องเขาคัดคนละอย่างนี่
เขาขายคนละนี่ตัวนี้ตัวเมีย
นี่โอ้ดอกตัวเมียว่างมือโอ้ดอกตัวเมียเป็นงี้เด้อนี่ตัวเมีย
ตัวเมีย
นี่
มันจะเป็น
ดอกตัวผู้มันจะมีเดือยขึ้นมาอย่างนี้เลย
ฝอยๆ เออมีจะมีเดือยขึ้นมาเลยนี่กำลังตรวจอยู่เนี่ยว่า
อ๋อ
แถวนี้มีต้นหนึ่งแถวนั้นมีต้นหนึ่งไปนู่นยังไม่เจอ
อ๋อเดินสวนเนาะ
เออเดินตรวจดูว่าเพราะว่ามันใหญ่แล้วที่ก็เดินตรวจได้สบายแล้ว
โอ้เข้าท่านะ โอ้โอ้โอ้ ถ้าไงก็ต้องมาศึกษาหาความรู้นะพวกนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะ
เออเออเออ เออเออ
ศาสตร์และศิลป์ที่มันสอนกันบางทีก็ มาศึกษาแปลงงานจาก คุณป้าเลยนะครับนี่
เออ
เขาเรียกโอ้โหมองไปไหน
เนี่ยของลูกสาวนี่แปลงนี้อีตันรุ่นก้อนสอง
ได้ดี แล้วไร่หนึ่งถ้าได้กี่แสนนะเราพูดมันอ่ะ
ไร่หนึ่งนี่มันสิได้ข่อยก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เก็บจนแบบว่าเก็บแล้วฟันต้นทิ้งเลยนะ
เก็บจนว่าปีฟ้าล่ะปีฟ้าที่เขา2
เก็บ
ปี
ปีกว่าแล้วมันได้กี่แสนเราคำนวณนะคร่าวๆเนาะ
มันก็ได้อยู่งวดหนึ่งเก็บอย่างหนึ่งยังใส่ไห้หนึ่งมันก็ได้หมื่นกว่าบาทอ่ะ
หมื่นกว่าบาท
เออหมื่นกว่า
ไร่หนึ่งหมื่นกว่าบาท
เออ
แล้วมันเก็บกี่งวดล่ะทีนี้
เดือนหนึ่งเก็บสองหน
เดือนหนึ่งเก็บสองหนเด้อ
เออ
แล้วก็คูณปีเอาเด้อ1 ปี 12 เดือนเด้อ
เออ เออเออ
เออลองเก็บเดือนหนึ่งเก็บสองหน
เออ
เออปีหนึ่ง12 เดือนเงินได้เท่าไรก็คิดเอาเด้อ
เออคิดเอา
เออสังว่า
เออคิดเอา
ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวิธีการทำมะละกอเขาเรียกมะละกอส้มตำดีกว่านะมะละกอเนื้อไม่ได้กินสุกนะ
เออไม่ได้กินซุป
เออ
ก็ส้มตำ
ไอ้นี่มันเป็นโรคอะไรละล่ะ
อันนี้มันเป็นเพี้ยลงเพี้ยลง
เดี๋ยวลงก็บ่เสียหายจ้ะ
มันก็บ่เสียหายแต่ว่าหังเวลานั้นก็เลาะใบออก
เลาะใบออกเอาแต่
อันนี้แต่งของน้องลูกสาวนี่มันแต่งต้นเลยเนี่ยแต่งโลกมันเป็นลูกกลม
เหรอ
ทีนี้อีคอเนี่ยมันบ่มีละแต่งบิดออกเบิดที่เทิงมาแล้วมันจะเป็นลูก หน้าหนึ่งจะเป็นหนหนึ่ง
ลูกกลมนะ
ลูกกลมอ่ะลูกกลมแบบตัวผู้น่ะ
อ๋อ ลูกกลมแบบตัวผู้
เออ
แล้วเราก็แต่งทิ้งแล้วก็เป็นตัวเมียเหมือนกัน
แต่ง เออก็แต่งทิ้งที่นี่ก็พอขึ้นไปแล้วมันก็จะออกเงาเลยทีเนี่ย
ออก ตัวเมียยาวอีกโอ้โอ้นี่นี่นี่เด้อเขาเรียกภูมิปัญญา
เออเออเออ เดี๋ยวแต่งออกเนี่ยโลนๆเนี่ยแต่งออกข้างนั้นแต่ง
เขาเรียกว่า อ๋อนี่ก็แต่งออกลูกกลมแต่งออกนะ
วันนั้นผมมาแต่งซอยมันวันหนึ่ง
ก็เหมือนตัวผู้ตัวเมียอาจจะเกิดต้นเดียวกันได้ใช่ไหม
มันจะปีนึงจะเป็นหนหนึ่ง
ปีหนึ่งจะเป็นหนอ๋อเป็น
ถ้าแกเขาว่า จะเป็นลูกกลมหนหนึ่ง
อ๋อแต่ก็โล17
ถ้าผู้ใดบ่ไหวเขาโลออกเบิด
บาทนี่ก็ โล17 บาทเนาะ
มันเออมันก็ได้หลายเลยลูกสาว
ถ้าขึ้นตามขึ้นใช่ไหม
เออขึ้นตามขึ้นลง
ถ้าขึ้นตามขึ้น
ลงตามลง
โอ้ขายที่ตลาดไทยอะไรนะ
ที่ตลาดไทยที่ตลาดไอ้ ซีมุมเมืองอ่ะ
สี่มุมเมืองตลาดไทยขายที่อื่นมีบ่
เออ
ถ้าแกก็รับไปนะ
เออแล้วแกเขารับไปบุรุษเขาขายทางไหน
ตอนเวลาเก็บผู้ใดเก็บอ่ะ
เก็บอ่ะพอข่อยเนี่ยมาเก็บแล้วก็จ้างคนเนี่ย
ต่างคนแน่เนาะ
เออมาเก็บใส่ลูกทุกงวดล่ะ
อ๋อ
ลูกมันเฮ็ดเยอะมัน10 กว่าไร่อ่ะ
โอ้โอ้
รวม15ไร่
โอ้นี่ที่เช่าเขาที่ยังไงเนาะ
เฮ็ด อันนี้เซาเขา เซา
มันต้องเปลี่ยนที่บ่
เปลี่ยนเฮ็ด
สมมุติว่าเราทำ
สมมติว่าทำในสองหน ปลูกหนหนึ่งแล้วก็พอฟันทิ้งแล้วก็ปลูกได้อีกหนหนึ่ง
อ่า
หนสามเราก็ทำอันอื่นไปก่อนปลูกข้าวโพดก็เพิดไปก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยมาทำอีก
อ๋อทำไมเกิดเชื้อรา
เออเออคือปวดเสียละ
อ๋อมันจะลูกบ่ดกแต่
เออเออ
โอ้สังวะนี่เขาเรียกทำอะไรเขาก็ต้องมีครูมีอาจารย์แล้วก็มีการสอน
เออ อันนี้ก็
ถ้าใครอยากปลูกมะละกอจริงๆบอกว่า ดูในหนังสือเรียนไปดูในนู่นในนี่ในหนังสือต่างๆที่สอนการเกษตรผมว่า เอาอย่างนี้ดีกว่ามาฝึกกับป้านี่แหละ
เออ
เป็นครูอย่างดี
อันนี้ก็ นี่ลูกสาวมันก็สอน
ป้าบอกว่า ก็ฝึกให้อย่างเดียวหากินเอง <laughs> ฝึกให้อย่างเดียวมาช่วยเก็บช่วยอะไร
เออเออใช่ใช่ เออ
ข้าวกินเองอะไรเอง
เออ
ป้าจะสอนอย่างเดียวเขาเรียกป้าสอนเดียวที่อยู่ที่กินอะไร
เออ ไอ้ที่
หาเอง
ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่ลูกสาวเขาก็บอกแบบนี้ล่ะเออเวลามันออกดอกเขาค่อยแต่งต้นจะค่อยดึงออกอันนี้ก็มาดึงออกเมื่อกี้นี่
เนี่ย นั่น
อันนั้น
เขาเรียกว่า
อันนี้อันนั้นเป็นกระเทยเรานี่เป็นตัวผู้ ฟันออกเนี่ยออก
ฟันออกเนี่ยฟันเนี่ยนะ นี่ตัวผู้สองต้นเอาตัว อันนี้ต้องฟันทิ้งป่ะ
บ่ไอ้นั่นบ่มีบ่ตัวเมียั
ต วเมียตัวผู้สองต้น
เออ เออตัวผู้
หยอดที่หนึ่งหยอดกี่ต้นมันงอกเอง
มันเอาเขาใส่พอมาบางทีก็สามต้นสี่ต้น
สามต้นสี่ต้นเราก็มาคัดทิ้งที่หลังแต่
บ่ปลูกเลย
ปลูกเลย
ปลูกเบิ่งเบิดล่ะเวลามันโตสิแล้วก็คัดออก
คัดออกเนาะ
เออถ้ามันมีสองต้นแบบก็จงไว้หั่นล่ะข่อยก็จงไว้แน่
อ๋อนี่เขาบอกว่า
มันสิได้
คัดออกเนาะ แล้วก็ตัดเลย
ที่ลูกสาวว่าจงสองต้นมันจะแข่งกันมันบ่ดก
บอดกเนาะ
เออ
แต่เราอยากลองไว้ดู
มัน เอออยากลองไว้ก็แล้วลองซ้ายๆไว้สามสี่
เผื่อมันแดดมันส่องดีเนาะ
เออ
ถ้าอยู่กลางๆบ่ส่องแดดบ่ส่องมันเนาะ
เออ เนี่ยแหละลูกยาวเห็นบ่
การปลูกนี่ขวางตะวันเลยนะ
ตามแต่ปลูกที่ไหนก็ได้
ปลูกตรงไหนก็ได้บ่ยากเนาะ
เออ
โอ้มะละกอบ่ยากและคูณกี่เม็ดเนี่ยจากนี้ร่องนึงก็กี่เม็ดนะ
เมตร50มั้งว่ะ
1 เมตร 50เนี่ย
เออ
ร่องจากนี้ยันนี่นะ
เออไอ้นี่มันว่า3 เมตรฟ้าเด้อ
แต่ระยะร่องระยะต้นนี่ก็เมตร 50
เอา เอาอันนั้นมาเข่าเอารถไถเวลามาเก็บรถไถเข็น
อ๋อนี่ทางตรงนี้เอารถไถเข็นเลย
รถไถเล็กอะ เออจงทางจงทาง
เพราะมันหนักมากครับ
มันหนัก
รถไถเล็กเข้ามา
จ้า
แล้วก็มาเก็บลูกเก็บเคง
จ้าเก็บ
อ๋อ
ลูกอะเก็บตั้ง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 แล้วรถไถมันก็
เค ตั้งรถไถก็มาเก็บ
เก็บเรื่อยไป้
โอ นี่ทางนี้ไว้รถไถนะเห็นอยู่อย่างงี้
เออ
แล้วเขา
ถ้าเราก็จงทาง
ห่างความห่างจากต้นจากนี้ถึงเท่าไหร่ต้นนี้กับต้นนี้นะ
ต้นนี้ก็ต้นเนี่ย
ต้นนี้กับไปนี่กี่เมตร2 เมตรได้ปะฮะ
เม็ดครึ่ง ครึ่งเม็ดครึ่ง
เมตรครึ่ง
เออมาเนี่ย
อ๋อ ห่างจากนี้เมตรครึ่งนะ
ถ้า เออเออ
อันนึงก็เมตรครึ่ง
เออ
โอ้เมตรครึ่งเมตรครึ่งระยะห่างต้นเมตรครึ่ง
เออ
นะครับนี่เขาเรียกว่า ถ้าใครอยากรู้หรือฮะ
เนี่ย ลูกมันน่ะเห็นว่ามันออกแล้ว
โอ้ ออกใสเนาะ
งามอย่างเงี้ย ถ้ามัน ต้นไหนนานๆมันก็ออกหลายลูกแล้ว
โอ้นี่ถ้าตัว
เนี่ยลูกยาวอ่ะ
ลูกยาวๆนี่ตัวเมียเนาะ
เออเออตรงเนี้ย
ถ้าตัวกลมๆนี่ตัวผู้เขาจะตัดทิ้งนะครับนี่เขาเรียกว่า
เออ
ใครอยากศึกษา
นั่นนั่นน่ะเห็นบ่เนี่ย
ไหนไหน
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่
โอ้
สามลูกสองลูกสามลูกเลย
ไหน โอ้ ตัวเมียแล้วก็ต้องแต่งกิ่งตลอดเลยเนาะ
แต งนี่ว่าสิมาแต่งว่าเดี๋ยวรออีก
เนี่ย อ้าวผู้ใดโทรมาหาเนาะเฮ็ดหยังเนาะ
ยังว่าผู้ใดโทรมาอีก
ช่างว่า สิฮอดหลายๆซะว่า อ้าวให้คุณป้ารับโทรศัพท์ก่อนเด้อ
ฮัลโหล
วันนี้ลุงป้ารับโทรศัพท์แล้วเราก็มาดู วิถีที่ไร่ที่เขาเรียกว่าได้ผลผลิตแล้วนะ ระยะห่างประมาณนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือลักษณะว่า เม็ดพันธุ์นี่เขาเพาะในโรงพักเพาะชำมาแล้วนะ และทีนี้เราก็มาปลูกเตรียมที่ปลูกเลย และสิ่งสำคัญก็คือน้ำนี่แหละ นะสปริงเกอร์นี่ก็ใช้เวลามันร้อนจัดเขาจะเปิดสปริงเกอร์ถ้าธรรมดาก็เปิดน้ำหยด นะครับเนี่ย อันนี้ที่ไร่ที่เขา เก็บเกี่ยวได้ทุกวันแล้วนี่ ดอกเต็มหัก บางต้นลมพัดหักยังดอกเต็มเลยครับนี่ นะครับนี่ รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับแต่ก็ต้องมีความชำนาญ นะครับความชำนาญแล้วก็ ความรู้และประสบการณ์นะครับ อยู่ๆเราจะไปทำเองก็ มันก็ลงทุนเป็นแสนนะ ลงทุนเป็นแสน ลงทุนเป็นแสนแต่ทีนี้พอเวลาเราทำอะไรไปอะไรไปอ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะเงินทั้งนั้น นะครับเงินทั้งนั้นแต่ทีนี้การเงินทั้งนั้นที่เราก็บอกว่า เป็นเงินแต่เราก็จะเอาเงินมาทิ้งไม่ได้ เราอ่านหนังสือคือว่าดีแล้วนะครับ ดีแล้วเขาสอนดีแล้วหรือตามเขา แต่สิ่งสำคัญผมว่า มาฝึก กับคนที่เป็นแล้ว เป็นอาจารย์แล้วศึกษาแล้วนี่ มาฝึกจากเขาดีกว่านะครับนี่ ที่เขาเป็นแล้วศึกษาแล้วหรือเป็นแม่แบบนะครับ ว่าโรคอย่างนี้เกิดโรครางี้ตัดกิ่งหรือแต่งกิ่งยังไงบางคนก็กิ่งไปทิ้งหรือ เกิดการตัดกิ่งแล้วก็ ทำลายหรือยังไง นะครับสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้เนี่ยแหละ ไปเปิดตำราดูมันสู้ปฏิบัติจริงไม่ได้นะครับ กับคนที่รู้เขาจะสอน จับมือสอนมืออะไรเลย นะครับนี่ อย่างคุณป้านี้กับลูกสาว ก็ตกประมาณ 60-70 ไร่นี่ก็ถือว่าเยอะนะ และบ้านใกล้เคียงอีก ก็บริเวณนี้เป็นร้อยๆไร่ นะครับญาติพี่น้องเขาทั้งนั้น นะครับนี่ ขนาดป้าตัวเล็กเขาบอกขอไร่เดียว ลูกสาวก็60 ไร่70 ไร่ โอ้โห นี่จากประสบการณ์นะ ประสบการณ์หาความรู้อันนี้ทำไมมันแตกหน่อเยอะแยะล่ะ
ยังไอ้ตัดทิ้งเนี่ยที่เท้าตัดทิ้ง
โอ้ยไอตามันออกตามต้นเองใช่ไหมอันนี้ตัดทิ้งเลยตัวผู้เหรอ
เออ
เอา โอ้นี่เลยตัดทิ้งเลยอย่าไปเสียดายนะครับ
ตัดทิ้งเลย ที่ไหน
มันมีกี่ต้นล่ะนี่
มี3-4 ต้นเลย
อ๋อตัดทิ้งเลยนู่นน่ะตัดทิ้งแล้วนะโอ้ นี่แหละเขาเรียกว่า
ไอ้นอไอ้ที่เขาตัดทิ้งเด้ที่มันแตกยังไม่ได้เกาะ
อันนี้ก็ตรงนี้ก็ต้องแต่งใช่ไหม
แต่งอยู่
เออนี่ต้นตัวเมียครับ แต่
เนี่ยเขาก็เกาะแบบเนี้ย
มันเขาเรียกว่า เกาะของต้นใช้มีดอะไรลองดูมีดเลย
ตะขอ
มีดตะขอเหมือนไอ้ตัดกล้วยเลยนี่
เออ
ไหนไหนเดี๋ยวดูดิมีดดินี่ใช้มีดแบบนี้เลย นี่มีตะขออย่างนี้เด้อ
เดี๋ยวยังน้อยกับมะลิปีกิ่ง
เออ มาลิอย่างนี้คมคมนี่เขาลิกิ่งลิอะไร
เพราะว่าเดี๋ยว10 กว่าวันลูกสาวไว้10 กว่าวันเขามาหลอก
เอาอย่างนี้ดีกว่าป้าอ่ะหันหน้ามาทางนี้แป๊บหนึ่งเอาเด้อ เอาป้าเอานี่เด้อขอบคุณป้ามากเลยป้าชื่ออะไรทีหนึ่ง
สนิทแสงชา
สิริแสงชาทำอยู่เขาตะแบงใช่ไหม
เออเขาก็แบ่ง
อู่ทองเราสุพรรณบุรีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เบอร์โทร
089-991-24602
ใครอยากได้ความรู้คุณป้าเขาจะเป็น อาจารย์หรือวิทยาทานให้ทุกท่านที่อยากปลูกมะละกอนะมาหาคุณป้าเลย แค่นี้นะครับ จากลุงดำครับ สวัสดีครับป้าสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับ